ก็นี่ครับเป็นไอเดียนะครับเผื่อใครสนใจนะครับว่า เอาไปกางเต็นท์แล้วก็ไม่ต้องปักเสานะครับ โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมก็มีอ่า diy Project ใหม่มานำเสนอนะครับก็คือว่ามันอาจจะต่อยอดจากรอบที่แล้วที่ผมทำนะถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามนะครับผมจะทำตัวเหมือนกับว่า เสาค้ำยันของเต็นท์นะครับแบบว่าที่เรา อ่าเขาเรียกว่า เวลาเราไปกางเต็นท์เนี่ยเราเจอสถานที่ที่มันไม่เรียบนะครับหรือว่าเป็นหินแข็งหรืออะไรเนี่ยแล้วก็ต้องปักหมุดปักเสาปักเต็นท์ให้วุ่นวายนะครับอันนี้เป็นที่มาก็เลยว่า จะทำยังไง เราถึงจะกางได้นะครับโดยที่ไม่ต้องปักเสานะครับไม่ต้องปักเสาแล้วก็ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ โอเคผมขอเริ่มต้นจากตัวนี้นะ ตัวนี้ผมก็ได้ทำอันนี้มันเป็นตัวเก่าที่ผมทำไว้เนาะก็เหมือนคล้ายๆ roll bar diy นั่นแหละครับเหล็กตัวนี้ก็เชื่อมเองนะ อ่าแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงบางทีผมไปซื้อเหล็กนะครับผมก็ ใช้ตัวนี้ พาดเหล็กนะโอเคผมทำเพิ่มก็คือผมทำรูตรงนี้นะไว้สอดเหล็กนะครับสองอัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นอันเดิมที่มีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะเห็นว่า ทำคานมีคานเพิ่มอีกสองตัวนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูท้ายรถ อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับแต่ว่านี่มันอยู่หลังรถเนาะก็มีตัวนี้สองตัวนะครับตัวนู้นก็ทำรูนะครับร้อยเหล็กตัวนี้อ่านี้เดี๋ยวถอด ถอดออกได้นะ เวลาเวลาเก็บก็เก็บแบบนี้นะเวลาเดินทางตรงนี้ประตูก็ไม่โดนนะครับ เอาขึ้นสุดก็ไม่โดนนะโอเค จะดูแปลกๆหน่อยแต่ว่าอันนี้ลองดูก่อนครับ วิธีการก็คือว่า อันนี้เอาไว้เก็บนะเนี่ยมันก็สามารถถอดได้ นะครับสามารถถอดได้และวิธีการใช้งานก็คือว่าเราจะเอาปลายด้านที่มัน ด้านที่มันเขาเรียกว่าที่มันเป็นงอนนี้ฮะ ผมเสียบจะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้มันก็จะอยู่ท่านี้นะ ก็อยู่ท่านี้ยื่นออกไป โอเคสำหรับสองตัวนี้ก็เป็น อ่าเป็นตัวที่เอาไว้สอดนะครับไม้ ไม้ค้ำนะอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่มาพูดถึงอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์นิดนึงก็คือมีเสาต้นนี้นะ เสาต้นนี้ก็จะปักอยู่ด้านหน้านะครับอันนี้น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับ ส่วนเหล็กสองตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเหล็กที่เอาไว้สอดกับ คานด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ไม้ค้ำนะอันนี้สะดวกสบายมากนะครับส่วนตัวนี้เป็นผ้าใบที่ผมสั่งตัดเป็นพิเศษเนาะ จากร้านนี้ครับแนะนำเลยนะครับ Perfect Camp ครับใน Shopee นะครับ ก็สั่งไปสองผืนแล้วเนาะแต่ผืนนี้สั่งพิเศษนะครับก็คือว่าเป็นขนาดที่ผมวัด แล้วก็เอามาเพื่อ diy งานนี้โดยเฉพาะก็คือจะเป็นขนาด สองเมตรสี่ สองเมตรแปดสิบนะครับ คูณสามเมตรสี่สิบเนาะพอดีเราวัดมิติของรถแล้วแล้วก็ทำพวกอุปกรณ์ค้ำยันนี้เราก็เลยสั่งไปที่ร้านร้านเขาตัดมาให้ครับราคาประมาณเจ็ดร้อยนะแต่ว่าผ้าอย่างหนาเลยครับแล้วก็หูเนี่ยมีมีให้ตามที่เราแจ้งไปเลยนะครับ สั่งเป็นผืนที่สองนะครับผืนแรกก็ สามคูณสี่อันนั้นก็ใช้ได้ดีเนาะแต่อันนี้เราอยากได้ให้มันคล่องตัวขึ้นก็เลยทำแบบใหม่อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดู เริ่มต้นก็เอาอันนี้นะครับ เสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ เสียบเข้าไปในรูนี้นะ โอเค ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันยืดออกมาแบบนี้นะ อ่า โอเคนะครับ ยืดออกมาแบบนี้ อันนี้ก็ แข็งแรงครับ เอาไว้ดึงนะ เอาไว้ดึง อ่า เดี๋ยวจะดึงมาให้ดู สำหรับส่วนแรกนะครับ ผมก็จะเอากึ่งกลางของผ้านะ กึ่งกลางของฟลายชีทเนี่ย อ่าพอดีมี carabiner น้อยนะ เอามาเกาะกับเหล็กตัวนี้นะก็ดึง ดึงนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะไปล้างปลายมันกับด้านนู้นนะ โอเคครับ พอเราล้างนะครับ พอเราล้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ฝั่งนี้เราก็ใช้วิธีมัดนะครับ ผมออกแบบไว้ให้เหลือ อ่าเขาเรียกว่าระยะเนี่ยประมาณสักสิบเซนเนาะ เพื่อให้เราสามารถตึงตึงเชือกตัวนี้ได้นะ เพราะว่าถ้าเราออกแบบให้มันเกี่ยวพอดีมันจะสอด มันจะสอดเหล็กไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้วิธี เป็นเชือกมัดนะครับ โอเค เชือกมัด นะครับ ก็จะได้ท่าทางแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่สยะอ่า เอานี้ไปคุมนะครับ นี่ก็จะไปคุมด้านนี้ อ่า เหล็กตัวที่ทำไว้สองตัวนะ ก็จะมีหน้าที่ประมาณนี้นะ สอดเข้าไปตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ครับ จะเห็นว่าผมจะมี อ่าเขาเรียกว่ารูน็อตตรงนี้นะ เนี่ยนะ รูน็อตอ่ะรูน็อตอยู่ตรงนี้พอดีมองไม่เห็นนะไม่ได้ปีนอ่ะเราก็จะเสียบไว้ตรงนี้ ตรงนี้เสียบไว้เพื่อให้ บังคับนะครับว่าให้ระยะ ระยะฝั่งนี้กับฝั่งนู้นมันเท่ากันนะครับ ไม่ได้มีอะไร ฝั่งนี้มันเท่ากัน นี่เราก็ดึงชายตรงนี้มา นี่ครับดึงมาแล้วก็เกี่ยวอ่ะ แล้วก็เกี่ยวเนาะออกแบบให้มันเป็นเกี่ยว เพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่าฝั่งนี้กับฝั่งนู้นมันอ่าเขาเรียกว่ามันระยะเท่ากันเนาะอันนี้ผมวัดไปแล้วแหละอ่าเดี๋ยวผมจะไปทำฝั่งนู้น แล้วก็เนี่ยครับระยะมันก็จะเท่ากันนะส่วนปลายฝั่งนี้ก็ซื้อ carabiner ตัวเล็กๆเนี่ยครับตัวละห้าหกบาท เอามาก็จะมาเกี่ยวตรงนี้ครับ ให้เห็นว่าระยะมันก็จะพอดีนะ อ่ะ ระยะมันก็จะพอดี เกี่ยวมันลงรูโอเคครับ ด้านหน้ามันจะได้ประมาณนี้นะ ด้านหน้ามันก็จะประมาณนี้ย้อนแสงนิดนึง นี่ครับ ประมาณนี้อ่าส่วนประตูรถเราก็ เปิดได้โดยไม่ติดนะครับ เปิดได้โดยไม่ติดทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับเพราะว่ามันอยู่สูงกว่าเนาะ โอเค ด้านหลังมันก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูนะอันนี้ก็จะมัดนะ แล้วก็ดึงให้มันตึงนะโอเคครับทีนี้มาดูส่วนต่อไปครับอันนี้ครับก็ใช้สองตัวนี้นะ ก็นะครับตัวเบ้าที่เห็นจากตอนต้นคลิปนะครับก็จะเป็นตัวเสียบนะครับซึ่ง ก็มันทำไว้อย่างนี้เพื่อให้มันปรับองศาได้นะต่อปลายด้านหนึ่งก็จะมาเสียบ ที่ที่ตัวฝายชีทนะครับ มันก็จะดึงออกมาท่านี้นะ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมดึงอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้มันที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราเราต้องการเสาค้ำยันตรงนี้เนาะแล้วก็ อ่าเนื่องด้วยว่าตัวนี้มันรับน้ำหนักนะครับ ฝั่งนู้นก็ขึงแบบแน่แน่แน่นหนาเนาะตัวเนี้ยแค่ดันออกมานะ ด้วยความตึงของผ้านะครับ มันก็จะบังคับมันไปไหนไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้กรณีไม่มีลมเนาะหรือลมไม่แรงมาก แต่ถ้ามีลมแรงนะครับ ตรงเนี้ยเราก็ยังสามารถตั้งเสาได้นะครับ ตรงเนี้ยผมก็จะตั้งเสานะครับ แล้วก็ขึง ซึ่งข้างหน้าเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหล็กกล่องนะครับ เป็นเหล็กกล่องนิ้วนะครับ หนาประมาณมิลหนึ่งมิลสองนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ผมใช้แบบนี้มาสักสองสามครั้งละ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่า อันนี้เมื่อคืนก็นอนตรงนี้แล้วครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วก็จะมีอะไรคุมนะแล้วก็กางมุ้ง ก็นี่ครับเป็นไอเดียนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับว่า เอาไปกางเต็นท์แล้วก็ไม่ต้องปักเสานะครับ ที่ทำมาแค่นี้นะครับมันแต่บางท่านอาจจะมองว่าเอ้ยมันมันเล็กนะครับ หรือว่าไม่พอ โดยปกติผมก็จะใช้แค่นี้แหละครับ แล้วก็ อ่าปกติก็จะนั่งอยู่ท้ายรถเนาะ แล้วก็พับส่วนนี้ขึ้น แล้วก็ โดยที่ครัวก็ทำอยู่ตรงนี้นะครับ เตาปิ้งย่างอะไรก็อยู่ตรงนี้ ส่วนเวลาจะนอนก็ค่อยออกมา แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะไหนเราไปเจอที่กว้างๆนะครับ ผมจะมีฟายชีทอีกผืนหนึ่ง ซึ่งมันก็ยาวสามคูณสี่เมตรนะครับ ก็คือข้างหน้าก็เกาะที่เดิมนะ ส่วนข้างหลังก็เราก็มาปักเสา อ่าเลยมาอีกหน่อยหนึ่งปักเสาตรงนี้นะ ตรงที่ผมยืน ส่วนไอ้ไอ้นี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้นะ ไอ้ตัวเหล็กตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้ ซึ่งผมก็ใช้งานแบบนั้น พูดง่ายมีสองเวอร์ชันครับ โอเค พอได้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนใคร สนใจนะครับ ก็ ลองเอาไปดูได้นะครับ เนี่ย เราเจอตรงไหนโล่งๆอาจจะเสียเวลากางนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้มากนะครับ พูดถึงปักเสาเสียบแล้วก็เกี่ยว เสียบแล้วก็เกี่ยวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ